เอามาฝากกันว่า เรามีผิวหน้าที่มีกระมีฝ้านะเพกต้าอายุ 40 ปลายๆแล้ว เพราะนั้นเพกต้ามองว่าถ้าเราจะปล่อยให้กระฝ้าโดดเด่นขึ้นมา ถึงเราจะใส่แมสก็เถอะนะ แต่ว่าเวลาเราถอดแมสทานข้าวเอ้ยเราก็อยากให้หน้าเราแบบดูสดใสเนาะเราก็เลยใช้อุปกรณ์ช่วยเพกต้ามีแค่นี้เลยนะคะ
ฮัลโหลทุกคนนี่หน้าเพกต้าเพิ่งตื่นเลยนะเพกต้าจะบอกว่าได้ครีมจากแม่มา เดี๋ยวจะดูซิว่า ตอนนี้ before นะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะไงไม่รู้เพกต้าต่างมีกฝ้านะจะ50อะแล้วก็มีพระอาทิตย์พระจันทร์ <laughs> ผมเม่งมากผมเม่งเดี๋ยวดูกันนะว่า หลังจากที่ไปอาบน้ำมาแล้วแล้วก็ อันนี้ยังไม่ทาอะไรเนาะหน้ามันๆมีฝ้าอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเนาะเรามาดูกันดีกว่านี้
หน้าที่อาบน้ำแล้วต้องทำอะไรบ้างนะเพกเขาบอกเลยตามที่เพกก็คือนี่นะคืออะไรถ่ายไตรหน้าพี่ก็ใช้ไตรหน้าเขาด้วย ทาไป ทาไป โอเค ซึมลงไป เสร็จปุ๊บ ง่ายมาก นี่ อันนี้นะพี่โอ๊ตส่งให้เพกต้ามานะคะส่งมาจากอเมริกา Maybelline นะคะ ซึ่งตัวนี้เรื่องของรองพื้นนะคะเพกต้าใช้นิดเดียวใช้นิดเดียว นี่เม็ดข้าวโพดถึงได้มาต้องใช้ใช้ดีนะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น อันนี้สูตรเพกนะพี่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็นของ ถ้าว่าไปแล้วมันก็คือ cushion แหละนะคะ cushion แหละ โอเคพี่ก็ใส่ผสมมาเลยตืดตืดนี่ให้เป็นแบบนี้นะคะเสร็จปุ๊บนี่เลย นี่เห็นไหม ความให้หน้าสว่างให้อยากให้หน้าสว่าง match ที่กับ cushion นะคะ cushion เป็นเบอร์100หน้าเพกต้าจะสว่างขึ้นมาก นี่ทุกคนจะเห็นความแตกต่าง before after นะเพกต้าใช้ตัวฟองน้ำนะคะ หาได้ซื้อทั่วไปเลยหัวหนุ่งหัวเม่งนะ เกลี่ยไปให้หมด โฟมฟองน้ำเนี่ย บางเบาแล้วเราใช้อ่ะ เราใช้กับหน้าเรา หน้าเราจะได้ไม่เหี่ยวย่น <laughs> ไม่เหี่ยวย่นทุกคนนี่ใสไหม อ่ะเป็นไงล่ะ นะเป็นแบบนี้เลย มีอีกหนึ่งตัวเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแม่พิกต้าให้มานะคะเป็นตัวที่ทำให้หน้าชุ่มชื้น นะคะทำให้มันในไทยมีเปล่านะเมเบลินแล้วก็ตัวนี้ ก็พี่โอส่งมาจากอเมริกาตัวนี้ดีมากชอบ แล้วก็มีตัวนี้ เลย ตัวนี้ทำยังไงนี่ทำให้ดู โอ้ยตัวนี้มันแบบว่านี่อย่างนี้เลย ดึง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 เลยเนี่ยพี่ก็ใช้แค่นี้แหละจะบอกให้ เหมือนเดิม ใช้ฟองน้ำคือใช้ฟองน้ำจนติดแล้วอะ ถ้าไม่ใช้ก็ได้นะแต่ทีเนี้ยประเด็นคือได้มาแล้วไง แม่ให้มาใช้ก็ที่เห็นนะสว่างขึ้นอยู่แล้วด้วย สิ่งที่เราทาประจำนะเพราะว่าสองตัวแรกอะทาทุกวันอยู่แล้วตอนไปทำงาน นี่ เห็นไหมฉ่ำวาวนี่ไงตัวฉ่ำวาวคือตัวนี้ ตัวนี้คือตัวฉ่ำวาว ก็เลยแบบเอาซะหน่อยเผื่อใครสนใจหน้าไปดูตอนวิดีโอตอนต้นหน้าไม่ได้เป็นสีนี้นะ เนี่ยอุปกรณ์มีแค่นี้เลย ตัวแรกอะหาซื้อที่ไหนก็ได้อันนี้แต่เลยเจน่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะบางคนใช้ยี่ห้ออื่นเราไม่ซีเรียสแต่จุดหนึ่งอะที่พิกต้าบอกคือ อันนี้คือลงแรกเลยนะแล้วก็ตัวนี้เป็น cushion นะคะเป็น cushion ที่ใช้อยู่แล้วก็ถ้าไม่ใช้ถ้าใช้สองตัวนี้เสร็จแล้วว่าไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้แต่ตัวนี้ เอามาใช้แล้วเอ้ยชอบเพราะว่าหน้าดูแบบฉ่ำๆอะสีออก ฉ่ำๆเอามาฝากกันว่า เรามีผิวหน้าที่มีกระมีฝ้านะพีต้าอายุ40ปลายๆแล้วเพราะนั้นพีต้ามองว่า ถ้าเราจะปล่อยให้กระฝ้าโดดเด่นขึ้นมา ถึงเราจะใส่แมสก็เถอะนะแต่ว่าเวลาเราถอดแมสทานข้าวเอ้ยเราก็อยากให้หน้าเราแบบดูสดใสเนาะเราก็เลยใช้อุปกรณ์ช่วยพี่ต้ามีแค่นี้เลยนะคะ โอเคเอามาฝากกัน และบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปต่อ เดี๋ยวแต่งตัวออกข้างนอก บ๊ายบาย ขอบคุณนะดูกันอีกนะกดติดตามแล้วกันนะสนุกสนุกแบบนี้หาได้นะที่นี่แหละ